คุณรู้ไหมว่าสาเหตุหลักที่ทำให้พลังชีวิตและความมั่นใจของผู้ชาย อายุเกิน 60 ปีลดลง มันไม่ได้เริ่มจากในห้องนอนแต่อย่างใด แต่มันเกิดจากต่อมลูกหมากที่อักเสบและโตขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผู้ชายหลายคนไม่กล้าพูด และหมอหลายคนก็ไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าที่ควร สวัสดีครับทุกคน ผมนายแพทย์ พชร ศรีวัฒน์ ผมประกอบวิชาชีพแพทย์มากกว่า 35 ปีแล้ว และวันนี้ผมอยากมาเล่าเรื่องที่สำคัญมากๆ เกี่ยวกับสุขภาพของพี่น้องผู้ชายทุกท่าน ก่อนที่เราจะเริ่มกัน ผมอยากให้ทุกคนที่ฟังอยู่กดติดตามช่องและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ แบบนี้ เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมามีคุณลุงท่านหนึ่งมาพบผม อายุ 60 กว่าปี เขาบอกว่าตอนกลางคืนต้องตื่นขึ้นมาปัสสาวะถึง 4 ถึง 5 ครั้ง นอนไม่หลับเหนื่อยล้า และที่สำคัญคือเขารู้สึกว่าความเป็นชายของเขากำลังจางหายไป แพทย์ท่านอื่นแนะนำให้ผ่าตัด แต่เขากลัว กลัวว่าหลังผ่าตัดจะแย่ลง ทุกวันนี้เขาหายดีแล้วครับ ไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องกินยาเยอะแยะ แค่เปลี่ยนสิ่งที่เขากินทุกวัน คุณคิดว่าคุณรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับโรคต่อมลูกหมาก โตแล้วใช่ไหม วันนี้ผมจะบอกความจริงที่หลายคนยังไม่รู้ ถ้าผลไม้ธรรมดานาแค่ 5 ชนิดที่หาได้ง่าย สามารถลดขนาดต่อมลูกหมาก เพิ่มการไหลเวียนของเลือด และคืนพลังชีวิตที่หายไปได้ คุณจะเชื่อไหม ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดของผลไม้แต่ละชนิด ผมอยากให้ทุกคนรู้ไว้เลยนะครับ ว่าผลไม้ทั้ง 5 ชนิดที่ผมจะพูดถึงวันนี้คือกีวีบลูเบอร์รี่หรือบลูเบอร์รี่ ทับทิม แตงโม และมะเขือเทศ ใช่แล้วครับ มะเขือเทศก็เป็นผลไม้นะ ไม่ใช่ผักอย่างที่หลายคนเข้าใจ ทีนี้มาดูกันครับว่าผลไม้แต่ละชนิดมีพลังอะไรบ้าง เริ่มจากกีวีกันก่อนเลย ผลไม้เม็ดเล็กๆ สีเขียวๆ หรือสีทองๆเนี้ยมันเป็นมากกว่าผลไม้ธรรมดา มันเต็มไปด้วยวิตามินซีที่มากกว่าส้มถึง 2 เท่า วิตามินซีนี่แหละครับ มันช่วยลดการอักเสบของต่อมลูกหมาก ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรง และที่สำคัญมันช่วยให้ผนังหลอดเลือดแข็งแรงขึ้นทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือกีวีมีสาร antioxidant ที่เรียกว่าโพลีฟีนอล มันช่วยต่อสู้กับอนุมูลอิสระที่ทำร้ายเซลล์ของเรา โดยเฉพาะเซลล์ของต่อมลูกหมาก กีวียังมีใบอาหารที่ช่วยระบบย่อยอาหารและลำไส้ใหญ่ด้วย คุณจะกินกีวีแบบไหนก็ได้ครับ กินสดๆ ใส่สมูทตี้ หรือใส่ในอาหารเช้าอะไรก็ได้ที่คุณชอบ ถ้ากีวีเป็นพลังที่เงียบๆ ผลไม้ชนิดต่อไปนี้คือการเปิดเผยความจริงอย่างแท้จริงบลูเบอร์รี่หรือบลูเบอร์รี่ครับ ผลเล็กๆ สีม่วงเข้มๆนี้ มันเต็มไปด้วยสารแอนทอไซยานิน ซึ่งเป็นสารที่ให้สีม่วงนั่นแหละ แต่มันทำมากกว่าให้สี มันช่วยลดการอักเสบทั่วร่างกาย โดยเฉพาะบริเวณต่อมลูกหมาก การศึกษาหลายชิ้นพบว่าผู้ชายที่กินบลูเบอร์รี่เป็นประจำ มีอาการปัสสาวะไม่สะดวกน้อยลง ไม่ต้องตื่นกลางดึกบ่อยๆ และพลังชีวิต ก็ดีขึ้นด้วยบลูเบอร์รี่ยังมีวิตามินเคที่ช่วยเรื่องการแข็งตัวของเลือดให้ปกติ และมีสารต้านอนุมูลอิสระที่แรงมากช่วยปกป้องเซลล์ทั่วร่างกาย ผมแนะนำให้คุณลุงคุณป้ากินสักหนึ่งกำมือทุกวันครับ ไม่ว่าจะเป็นผลสด ผลแช่แข็ง หรือใส่ในโยเกิร์ต ใส่ในซีเรียลก็ได้หมด ต่อมาคือทับทิมครับ ผลไม้สีแดงสดใสนี้ ในวัฒนธรรมหลายประเทศถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ และมันก็ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์เฉยๆนะครับ มันมีพลังจริงๆ เม็ดทับทิมเต็มไปด้วยสารโพลีฟีนอล โดยเฉพาะสารพูนิคาลาจิน ซึ่งช่วยลดการอักเสบและปกป้องต่อมลูกหมาก การศึกษาหลายชิ้นพบว่าน้ำทับทิมช่วยชะลอการเติบโตของเซลล์ต่อมลูกหมากที่ผิดปกติ ช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น และที่สำคัญ มันช่วยเพิ่มไนตริกออกไซด์ในเลือด ซึ่งทำให้หลอดเลือดขยายตัวได้ดี เลือดไหลเวียนไปทั่วร่างกาย รวมถึงบริเวณสำคัญของผู้ชายด้วย คุณอาจจะเคยได้ยินว่าในบางวิดีโอผมบอกว่า ทับทิมไม่ดี แต่ให้ผมอธิบายนะครับ บริบทมันไม่เหมือนกัน ในวิดีโอนั้นผมพูดถึงคนที่มีปัญหาเรื่องอื่น แต่สำหรับเรื่องต่อมลูกหมาก ทับทิมดีมากๆครับ คุณดื่มน้ำทับทิมสดๆสักแก้วเล็กๆทุกวัน หรือกินเม็ดทับทิมสักหนึ่งกำมือก็ได้ครับ ผลไม้ชนิดที่ 4 คือแตงโมครับ ผลไม้สีแดงฉ่ำน้ำที่หวานชื่นใจนี้ มันไม่ได้มีแค่น้ำกับน้ำตาล มันเต็มไปด้วยไลโคปีน ซึ่งเป็นสารสีแดงที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระแรงมาก ไลโคปีนนี้มีการศึกษาพบว่าช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งต่อมลูกหมาก และช่วยลดขนาดของต่อมลูกหมากที่โตเกินไปได้ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้น แตงโมมีสารที่เรียกว่าซิทรูลิน เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นอาร์จินีน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัวได้ดี เลือดไหลเวียนดีขึ้น โดยเฉพาะไปยังอวัยวะสำคัญของผู้ชาย หลายคนเลยเรียกแตงโมว่าเป็นเวียกราธรรมชาติเลยทีเดียวครับ คุณกินแตงโมสดๆ เป็นของว่าง ปั่นเป็นน้ำ หรือทำเป็นสลัดก็ได้ครับ แต่อย่าใส่น้ำตาลเยอะนะ เพราะมันหวานอยู่แล้ว และสุดท้ายผลไม้ที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้คือมะเขือเทศครับ ใช่แล้ว มะเขือเทศเป็นผลไม้ไม่ใช่ผัก มันเต็มไปด้วยไลโคปีนมากที่สุดในบรรดาผลไม้ทั้งหมด และที่น่าแปลกใจคือมะเขือเทศที่ปรุงสุกจะมีไลโคปีนมากกว่ามะเขือเทศสดด้วยซ้ำเพราะความร้อนช่วยให้ไลโคปีนหลุดออกมาจากเซลล์ได้ง่ายขึ้น และร่างกายก็ดูดซึมได้ดีขึ้น มีคุณลุงท่านหนึ่งเล่าให้ผมฟังว่า ในปี 2023 เขาทนทุกข์ทรมานกับต่อมลูกหมากโตมาก แต่พอเขากินมะเขือเทศสดทุกเช้าทุกเย็นเป็นประจำ ไม่กี่เดือน อาการดีขึ้นเยอะเลย เขาบอกว่า ผมรู้สึกเหมือนกลับมามีชีวิตใหม่ นี่คือพลังของธรรมชาติครับ คุณจะกินมะเขือเทศแบบไหนก็ได้ กินสดทำเป็นน้ำทำเป็นซอส ผัดกับไข่ ใส่ในแกงจืดอะไรก็ได้ที่คุณชอบ แต่ถ้าทำให้สุกจะดีกว่านะครับ ได้ไลโคปีนเยอะกว่า ทีนี้เรามาดูกันครับ ว่าเราจะใช้ผลไม้ทั้ง 5 ชนิดนี้อย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุด คุณไม่จำเป็นต้องกินทั้ง 5 ชนิดในวันเดียวหรอกนะครับ แต่ถ้าจะกินหลายชนิดพร้อมกัน ก็ยิ่งดี เพราะมันจะมีผลสะสมช่วยเสริมกันและกัน ผมแนะนำให้เริ่มต้นแบบนี้ครับ เช้าตื่นมาดื่มน้ำทับทิม หรือน้ำมะเขือเทศสดๆ สักแก้วเล็กๆ กลางวันกินกีวี หรือบลูเบอร์รี่เป็นของว่าง เย็นกินแตงโมหรือมะเขือเทศ หมุนเวียนกันไปแบบนี้ให้มันเป็นนิสัย ไม่ต้องบังคับตัวเองเยอะทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน แต่มีเรื่องสำคัญมากที่ผมอยากให้ทุกคนรู้ โดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นเบาหวาน หลายคนถามผมว่าหมอครับ ผลไม้พวกนี้มันหวาน มีน้ำตาลเยอะ คนเป็นเบาหวานกินได้ไหม จะทำให้น้ำตาลในเลือดสูงไหม คำตอบคือกินได้ครับ แต่ต้องรู้วิธี ผมจะบอกเคล็ดลับให้ อันดับแรก อย่ากินผลไม้ตัวเดียว ให้กินคู่กับโปรตีนหรือไขมันดีๆ เช่น ถั่ว อัลมอนด์ โยเกิร์ตไม่หวาน หรือไข่ต้ม สิ่งเหล่านี้จะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล ทำให้น้ำตาลในเลือดไม่พุ่งขึ้นทันที อันดับ 2 เลือกผลไม้ที่ดัชนีน้ำตาลต่ำก่อน ในผลไม้ 5 ชนิดที่ผมแนะนำ มะเขือเทศและทับทิมมีน้ำตาลต่ำสุด แตงโมมีน้ำตาลสูงหน่อย แต่ถ้ากินไม่เยอะก็ไม่เป็นไร กินสัก 1-2 แว่นพอ ไม่ต้องกินทั้งลูก อันดับ 3 วัดน้ำตาลในเลือด ก่อนกินและหลังกิน 2 ชั่วโมง ดูว่าร่างกายคุณตอบสนองอย่างไร แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ บางคนกินแตงโมน้ำตาลไม่ขึ้น บางคนขึ้นเยอะ ต้องลองดูเอง และที่สำคัญมาก การศึกษาพบว่าไลโคปีนในมะเขือเทศและแตงโมจริงๆ และช่วยปรับปรุงความไวต่ออินซูลินได้ด้วย หมายความว่ามันช่วยให้ร่างกายใช้น้ำตาลได้ดีขึ้น ไม่ใช่แค่ทำให้น้ำตาลสูงอย่างเดียว ถ้าคุณเป็นเบาหวานชนิดที่ 1 คุณก็ปรับยาอินซูลินได้ตามที่หมอสอน มีท่านหนึ่งที่เป็นเบาหวานชนิดที่ 1 เขาบอกว่าหมอเคยบอกผมว่าตอนนี้คุณต้องเป็นหมอของตัวเอง คุณต้องลองผิดลองถูก ดูว่าอะไรเหมาะกับคุณ รวมถึงการปรับยาอินซูลินด้วย เขาเลยลองกินผลไม้พวกนี้ และปรับยาตามความเหมาะสม ผลก็คือต่อมลูกหมากของเขาดีขึ้น โดยที่ไม่กระทบน้ำตาลในเลือดเลย อีกเรื่องที่หลายคนถามคือ ถ้าหาผลไม้พวกนี้ไม่ได้จะทำยังไง โดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดหรือในพื้นที่ที่หาของยาก ผมมีคำตอบครับ ถ้าหากีวีไม่ได้ ให้ใช้มะละกอมะม่วงหรือฝรั่งแทนได้ เพราะมันก็มีวิตามินซีสูงเหมือนกัน ถ้าหาบลูเบอร์รี่ไม่ได้ก็เพิ่มปริมาณมะเขือเทศหรือแตงโม หรือใช้เม็ดมะรุมแทนก็ได้ เพราะมันก็มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะเหมือนกัน ถ้าหาทับทิมไม่ได้ คุณก็เพิ่มผลไม้ชนิดอื่นๆ แล้วก็กินเมล็ดฟักทองด้วย เพราะเมล็ดฟักทองก็ดีต่อต่อมลูกหมากมากเหมือนกัน มีสังกะสีสูง ช่วยลดการอักเสบ หลายคนถามว่าเมล็ดฟักทองดีไหม ผมตอบว่าดีมากครับ กินได้เลย ที่สำคัญคือ อย่าให้มันเป็นข้ออ้าง ใช้สิ่งที่มีอยู่รอบตัวให้เกิดประโยชน์สูงสุด ประเทศเรามีผลไม้เยอะแยะ มะละกอ มะม่วง ฝรั่ง ส้ม เงาะ ลองจิ้น ลำไย มังคุด ทุเรียน มันก็มีสารดีๆทั้งนั้น แค่คุณเลือกกินให้หลากหลาย ไม่ซ้ำซากจำเจ แล้วผลไม้พวกนี้มันทำงานอย่างไรกันแน่ ในร่างกายมันไม่ใช่แค่กินแล้วหายป่วยเฉยๆนะครับ มันเป็นกระบวนการ เมื่อคุณกินผลไม้พวกนี้เป็นประจำ สารต้านอนุมูลอิสระจะเข้าไปทำงานในเซลล์ ลดการอักเสบ ลดการบวมของต่อมลูกหมาก เมื่อต่อมลูกหมากบวมน้อยลง มันก็กดท่อปัสสาวะน้อยลง คุณก็ปัสสาวะได้สะดวกขึ้น ไม่ต้องตื่นกลางคืนบ่อยๆ เมื่อคุณนอนหลับพักผ่อนได้เต็มที่ ร่างกายก็ซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้น ระดับฮอร์โมนก็สมดุลขึ้น พลังชีวิตก็กลับมา ความมั่นใจก็กลับมา ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดครับ มันเหมือนกับลูกโดมิโนที่ล้มทีละแผ่น เมื่อคุณเริ่มต้นทำสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างกินผลไม้ 5 ชนิดนี้มันจะส่งผลต่อเนื่องไปเรื่อยๆ คุณจะรู้สึกดีขึ้น นอนหลับดีขึ้น เคลื่อนไหวได้คล่องขึ้น และแม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดที่สุดในชีวิต ก็จะกลับมาอีกครั้ง แต่มีข้อสำคัญที่สุดที่ผมอยากให้ทุกคนจำไว้ คือความสม่ำเสมอครับ ไม่ใช่กินวันนี้วันเดียว แล้วคาดหวังว่าพรุ่งนี้จะหาย มันไม่มีทางเป็นไปได้ คุณต้องทำให้มันเป็นนิสัยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต กินทุกวันทุกสัปดาห์ ทุกเดือน คุณลุงท่านที่ผมเล่าตอนต้น เขากินมะเขือเทศ ทุกเช้าเย็นเป็นเวลา 3-4 เดือน ถึงจะเห็นผลชัดเจน ไม่ใช่กินวันเดียว2วัน บางคนอาจจะเห็นผลเร็วกว่า บางคนอาจจะช้ากว่า แต่ถ้าคุณทำอย่างสม่ำเสมอ ผลมันจะมาแน่นอนครับ และอย่าลืมว่าคุณต้องฟังร่างกายตัวเองด้วย ถ้ากินผลไม้ชนิดไหนแล้วรู้สึกไม่สบาย ท้องเสีย หรือแพ้ ก็เปลี่ยนไปกินชนิดอื่น อย่าฝืน ร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกัน สิ่งที่ดีกับคนหนึ่งอาจจะไม่ดีกับอีกคน ต้องลองดูเอง อีกอย่างที่สำคัญคือ ผลไม้พวกนี้ไม่ใช่ยาวิเศษที่จะรักษาทุกอย่างได้หมด ถ้าคุณมีอาการรุนแรง มีเลือดปนในปัสสาวะ ปวดมาก หรือปัสสาวะไม่ออกเลย คุณต้องไปพบแพทย์ทันที อย่าปล่อยทิ้งไว้ ผลไม้พวกนี้เหมาะกับคนที่มีอาการระดับเริ่มต้นถึงปานกลาง หรือใช้เป็นการป้องกัน หรือใช้เสริมการรักษาแบบอื่นๆ ไม่ใช่ใช้แทนการรักษาทางการแพทย์ทั้งหมด แต่ผมเชื่อมั่นว่าถ้าคุณเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ กินผลไม้พวกนี้เป็นประจำ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ดื่มน้ำให้เพียงพอ นอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่ ลดความเครียด ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป อย่างที่คุณไม่เคยคิด ผมเห็นผู้ชายหลายร้อยคนที่เปลี่ยนชีวิตของตัวเองได้ ด้วยการเปลี่ยนสิ่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้ เขาบอกว่า หมอครับ ผมรู้สึกเหมือนอายุ 40 อีกครั้ง แม้ว่าผมจะอายุ 65 แล้วนี่คือพลังของการดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่แค่ผลไม้ชนิดใดชนิดหนึ่ง แต่เป็นวิธีที่คุณใช้มันร่วมกันเพื่อสร้างรากฐานที่แข็งแรง ยั่งยืนของพลัง ความชัดเจน และความมีชีวิตชีวาของความเป็นชาย ร่างกายของคุณเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดที่คุณมี อย่าปล่อยให้มันทรุดโทรมไป จงดูแลมันด้วยสิ่งที่ธรรมชาติมอบให้ ด้วยความรัก ด้วยความเอาใจใส่ และด้วยความสม่ำเสมอ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับคุณ ผมอยากให้คุณกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆที่อาจจะกำลังมีปัญหาเดียวกันกับคุณ และอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่า คุณได้อะไรไปจากวิดีโอนี้บ้าง ทุกการกระทำของคุณมีความหมายมาก และผมขอบคุณจากใจจริงๆครับ อย่าลืมติดตามช่องของผมนายแพทย์พชร ศรีวัฒน์ท่านเพื่อรับเคล็ดลับสุขภาพดีๆแบบนี้ต่อไป ในวิดีโอหน้าผมจะมาสอนวิธีทำสมูทตี้จากผลไม้ 5 ชนิดนี้ที่อร่อยและมีประโยชน์สูงสุด รอติดตามกันนะครับ จงดูแลสุขภาพของคุณให้ดี เพราะคุณมีชีวิตเพียงชีวิตเดียว จงทำให้มันคุ้มค่าที่สุด สวัสดีครับทุกคน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า